เจ้าหน้าที่จาก ศูนย์ป้องกันอัคคีภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีหาดใหญ่ มูลนิธิท่งเซียเตี้ยงตึงนะคะที่ได้ร่วมกันซ้อมและก็สื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมกันสังเกตการณ์ในครั้งนี้ การซ้อม ป้องกันอัคคีภัยซึ่งเราจะต้องทำทุกปีนะคะตามกฎหมายของ บ้านเมืองเราเพราะฉะนั้นโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะดูแลพนักงานรวมถึงลูกค้านะคะที่ให้มีความปลอดภัย การซ้อมเราจัดขึ้นทุกปีโดยให้พนักงานทุกแผนกนะคะรวมถึงร้านค้าแล้วก็จำลองลูกค้าด้วยเข้ามาซ้อมในครั้งนี้เพื่อป้องกันแล้วก็ให้พนักงานเองเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในส่วนของการป้องกันตนเองและการช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าเรามีความพร้อมมีความเข้าใจเราก็สามารถป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นได้และเราก็ยังมีข่าวดีจะแจ้งท่านประธานว่าในปี 2556 เนี่ยทางห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ได้รับการคัดเลือกจากหอการค้าไทยและปปช.นะคะสำนักงานป้องกันการทุจริตแห่งชาติ ได้รับรางวัล บรรษัทภิบาลดีเด่นนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นจากการร่วมมือร่วมแรงของพนักงานแล้วก็ ส่วนรวมนะคะไม่ว่าเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่มีกิจกรรมดีๆเนี่ยทางโอเดียนก็จะให้การสนับสนุนเสมอนะคะก็โอเดียนได้รางวัลเราก็ภูมิใจว่าเป็นโอเดียนเป็นองค์กรหนึ่งในเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยจะได้เรื่องลือไปว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เราหรือห้างโอเดียนของเราเนี่ยได้มีการทำธุรกิจแบบมี
ก็สำหรับการซ้อมแผนของห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ในวันนี้นะคะเป็นการซ้อมเพื่อป้องกันและระงับอัคคีภัยนะคะซึ่งโอเดียนเราได้ทำขึ้นทุกปีนะคะเรามองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเราทำธุรกิจถ้าจะยั่งยืนได้เราก็ต้องมีความรู้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่พนักงานเราต้องรู้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยเพราะเราจะได้ดูแลตนเองแล้วก็ดูแลลูกค้าด้วยนะคะอย่างเราซ้อมเนี่ยเราก็มองถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มีความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็น
บรรษัทภิบาลนะคะ
เรื่องของไฟฉุกเฉินทางบันไดหนีไฟนะคะแล้วก็ความเข้าใจของพนักงานว่าเมื่อเกิดเหตุเราต้องแจ้งลูกค้านำพาลูกค้าออกทางที่ถูกต้องนะคะวันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากพนักงานจากร้านค้าเช่าแล้วก็ที่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยคือเทศบาลนครหาดใหญ่ หน่วย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็โรงพยาบาลราชยินดีนะคะมูลนิธิท่งเซียเตี้ยงตึงตลอดถึงเพื่อนหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะคะที่มาร่วมสังเกตการณ์เพราะว่าเรามองว่าเรื่องของการป้องกันภัยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีการฝึกซ้อมทุกปีพนักงานมีความเข้าใจนะคะไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่นี่หรือที่อื่นพนักงานเราก็สามารถช่วยตัวเองสามารถช่วยผู้อื่นได้นะคะเรามองว่าเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะแล้วลูกค้าที่จะมาหาดใหญ่ก็รู้สึกมั่นใจว่าที่นี่เขามีแผนป้องกันดีนะคะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องอัคคีภัยนะคะเรื่องของตอนนี้ใกล้ หน้าฝนนะคะใกล้น้ำท่วมเราก็จะมีซ้อมเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะคะก็คือในการดูแลทรัพย์สินอย่างไรนะคะป้องกันอย่างไร ดูแลเรื่องทางระบายน้ำก็ดีอะไรก็ดีนะคะวันนี้ก็เรียกว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าเราแจ้งไปแล้วรถดับเพลิงก็มาไวนะคะรถของมูลนิธิเสี่ยงตึงก็มาไวนะคะก็ต้องขอขอบคุณสื่อทุกแขนงด้วยที่เห็นความสำคัญของเรื่องการป้องกัน และระงับอัคคีภัยนะคะเพราะถ้าเราทุกคนช่วยกันเนี่ย บ้านเมืองเราก็คงจะปลอดภัยไปด้วยกันนะคะประชาชนก็คงจะอยู่กันอย่างมีความสุขธุรกิจเราก็สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ
คือการเกิดอัคคีภัยในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับหรือว่าไม่ว่าเกิดขึ้นใน ห้าง สรรพสินค้าหรือว่าเป็น ความพร้อมของเทศบาลนครหาดใหญ่ในเรื่องของรถดับเพลิงหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ชุดที่เข้าไปในตัวอาคารเรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้อง อยู่ที่ เจ้าหน้าที่หรือพนักงาน ที่ทำงานอยู่ภายในอาคารนะครับที่ได้มีแผนการซ้อมหรือว่าได้เข้าไปอบรมในเรื่องของการละอัคคีภัย ควบคู่กับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและก็ต้อง ควรจะทำและก็ปฏิบัติ เพราะว่าการเกิดอัคคีภัยแต่ละครั้งเนี่ย ผู้ที่อยู่ในอาคารเหล่านี้ จะต้องมีการที่จะต้องช่วยเหลือตัวเอง ในเบื้องต้นเพราะว่าสถานที่ตั้งหรือว่าที่เกิดเหตุกับเทศบาลนครหาดใหญ่ ระยะทางที่ห่างกันประมาณ1 กิโลถึง 2 กิโล การสัญจรหรือการไปมาของ รถ ดับเพลิงที่จะเข้ามาช่วยเหลือบางครั้งเราก็คาดการณ์ไม่ได้นะครับแต่การระงับอัคคีภัย ภายในห้างโดยพนักงาน ที่ได้ไปอบรมนะครับได้ไปอบรมฝึกซ้อมกับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ภายในอาคารไม่ว่าบริษัทห้างร้านไหนก็แล้วแต่ ตรงนี้จะต้องปฏิบัติ ตาม ระเบียบของทางราชการที่กำหนดไว้ว่าพนักงานทุกท่านจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ การระงับอัคคีภัยเบื้องต้น